ปลาอะไรเฮ้ย ปลาอะไรอ่ะจ๋า เฮ้ย
ตัวแรกของเราวันนี้นะครับหมอบัตเตอร์
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ปาปักป้า
ปลากระเป้า
ปลาปักเป้าจริงเหรอแล้ว อุ้ย
ช่วงเผลอครับ ได้กดมาตัวหนึ่ง ตีไส้เดือนไว้นะอันนี้ สวัสดีครับนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่กอดอุ่นรีสอร์ทนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะ วันนี้เรามาตกที่แม่น้ำแควใหญ่นะครับ วันนี้จะมาตั้งใจจะมาหาหมอบัตเตอร์นะครับแล้วก็ปลากระมังนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้เล่นหรือเปล่านะครับ ถ้าโชคดีก็ได้บัตเตอร์มานะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่พักก่อนนะครับตามเลยครับ ไปดูที่พักกันครับ อันนี้เป็นแพนะ ติดริมน้ำเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
นี่
กอดอุ่นรีสอร์ทแพกาญจนบุรี
ที่ปลาค่ะ
<laughs> ที่ปลา คือเรามาตกปลาใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คืนนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ
คืนนี้เราจะนอน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องกันเลยนะคะว่าเป็นห้องแบบไหนนะคะ
โอเค เดี๋ยวให้ น้องโปรดเป็นคนรีวิวนะคะ ว่าห้องเป็นแบบไหนเนาะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ
แล้วเป็นคนถือนะ
ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันเลยนะคะ นี่ห้องเรา เอ้า โปรดปานหายไปไหนเนี่ยว้าย
ค่ะ
ตกใจหมดเลย อันนี้ รีวิวห้องไหมคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ห้องเรามีอะไรมั่งคะ ให้น้องโปรด รีวิวสิ
ห้องเราจะเป็น
มีเตียง มีแอร์นะคะ มีทีวี น้องโปรดพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่วางเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็เสบียงของเรา
อันนี้ที่เปิดไฟ
โอเค เปิดให้ดูหน่อยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ
ใช่ค่ะมีอันนี้มันสามารถกดตรงนี้
<laughs> ไหนน้ำดีไหมโปรดลองเปิดน้ำสิ โอเค มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ
เนี่ย
สบายใจแล้ว
แล้วพอเราเปิดน้ำปุ๊บแล้วน้ำอันนี้มันก็จะไหล ลงไปข้างล่างเพื่อให้น้ำมันเต็ม
โอเค ได้ นี่จะเป็นหลังแพแล้วนะคะ ไปดูดิ จ๋า พี่เดชถ่ายอยู่นะ
แดเอาเลยเค เหยื่อวันนี้นะครับเป็น ลำบ่มนะครับ แล้วก็ยำโลนะ แล้วก็ลำสดนะครับขนมปัง แล้วก็ไผ่เขียวนะ เกี่ยวด้วย มันหมู มันหมูนานานี่มันหมู กินดีมากมันหมูเนี่ย ถ้ามาแม่น้ำแควก็เอาติดมาด้วยนะครับ มีประโยชน์มากเลยมันหมูเนี่ย ไปลุยต่อ เบ็ดขาดเลย
ฮะ
เบ็ดขาด เอาไว้
อ้าวแล้วของตรงนี้มาหนูก็ทำไงเกี่ยว
ก็เอาไว้งั้นเลยลอยๆงั้นเลย
ช้าๆนะ
นี่
ปลาตัวแรกของเราวันนี้นะครับหมอบัตเตอร์ ที่ไหนที่นี่กอดอุ่นรีสอร์ทนะครับ ริมแควนะ แม่น้ำแควใหญ่
เพิ่งลงไปเองอ่ะได้แล้ว
ลงไปมาสัก 5-6 นาที
ดีมาก
หนูก็ได้นะ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วยกำลังดี มันหมูเนี่ยนะมันหมูหมักมันหมูเฉยมันหมูใส่พวกอะไรนะ รสดีเฉย
รสดี
ไปละ
นี่นะ
ฝนก็ตกนะคะ ปลาก็กินดี
ใกล้พื้น
โอ้โหบรรยากาศดีมาก โอ้ย
วัด
เฮ้ย
หมอบัตเตอร์ตัวที่สองหมอบัตเตอร์
เฮ้ยทำไมมันได้อีกแล้วว่ะ ดีป่ะ
นะ
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกนั่งก็ลำบาก
เออตัวใหญ่อีกแล้วอ่ะ
ตัวที่สองก็มา กระชังอยู่นู่นเลย
ไป
ไป
ไหนไหนไหน ปลาอะไรเฮ้ย ปลาอะไรอ่ะจ๋า
ปลาน่าจะกำมังน่าตัวนี้
ตะเพียน
อุ้ยป้องถึงว่าเมื่อกี้เบ็ดจะหล่นเนาะ
อืม
ได้ยินเสียง โอ้โหป้องเก่งมาก เก่งเก่งเก่ง
แต่เป็ดนิดเดียวเองนะ
เออตัวเบ็ดนี้เดี๋ยวหูจ๋ามันจะหลุดก่อนไหมอ่ะ
แม่หนูขาสั่น
เอาก่อนเอาไปต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอากระชังมาใส่ตัวปลาเลยไหม
อีกนิดเดียวจะหลุดแล้ว เมื่อกี้กำลังนั่งเหม่ออยู่เลยดีนะแต่มองให้อ่ะ
เก่งมาก
วางห้ามมือไม่ได้วางต้องวางดีๆให้แน่นๆ
ไม่รู้ปากมา
ฝากปลา
บายบาย
โอเค
แม่ขาสั่นจริงๆอ่ะ
เป็นไงดีใจไหมล่ะ ไปเลยตกต่อ
ตัวใหญ่มาก จ๋าได้ปลาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวจ๋าอย่าเพิ่งปล่อยนะ
เหรอ
คือแบบ
อันนี้หน้าแพนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ใช่ ก็จะมีพัดลม มีอาหารปลา โอเค
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า
ไหนดูหน่อย ปล่อยไปยัง
ยัง
อุ้ยจ๋าได้ปลาอะไรก็ไม่รู้อะ
ปลาปักเป้า
ปลากระเป้า
ปลาปักเป้าจริงเหรอแล้ว
นี่ไง
อุ้ย
ปลาปักมาจากไหนอ่ะ
ปลากระเป้า
ต้อง
ปลาปักเป้าครับนะ สองตัวแล้ววันนี้ปลากระเป้า ปลากระเป้าตัวที่สองครับวันนี้ เศร้า ได้ปลากระเป้าตลอด
ได้หลายตัวยังพี่
ประมาณ5 ตัวแล้วครับพี่
เนาะ
ครับ
ใหญ่ไหมครับ
ตัวก็ประมาณฝ่ามือพี่แล้วก็มีตะโกกก็ใหญ่อยู่เหมือนกัน
เหรอ เออ ดีว่ะเดี๋ยววันหลังพามาเดี๋ยวเบ็ดมั่ง
<laughs> วันหลังเอาเบ็ดมาลองตกพี่สนุกดี
ปรากฏไม่มีเหรอพี่
ต้องรอดึกๆหน่อยพี่เดี๋ยวรอดูว่าเป็นไง
เหรอพี่เอามีเหยื่อมาไหม
ครับ ปลาตกอะไรพี่ปลากดหรือปลาอะไร
ใช่ปรากฏ
ปลากดผมมีไส้เดือนมาถุงเดียวผมไปหาซื้อแล้วมันไม่มีพี่ แล้วมีแค่ถุงเดียวเนี่ย
เหยื่อหมัก ใช้เหยื่อหมักใช่ไหม
ใช่ นี่ก็ติดไส้เดือนมาถุงเดียว
ไม่ผมจะได้รอดูไง
ครับ <laughs>
ได้ตะโกกด้วยเหรอ พี่ขังไว้ตรงไหน ข้างหน้า
อะไรนะพี่
ปลาตะโกก
อยู่ตรงครับ
ข้างหน้าเหรอตอนข้าง
ใช่ครับ เนี่ยได้ตรงเนี้ยปลาตะโกก
เหรอ เนี่ยปรากฏอยู่หน้า
ใช่ต้องรอดึกๆหน่อยเนี่ยมีตอมีอะไรเนี่ย
ใช่
เป็นไง ตอดไป <laughs> เนี่ยพี่ลองยกดูเนี่ยเรื่องมันจะหลุดแล้วเนี่ยได้พี่ระวังสายมันจะหลุด
ขอโทษนะพี่นะขอชมหน่อยนะ
5 โมงกว่าแล้วครับนะฝนมาอีก ตอนนี้ได้ประมาณ5 ตัวแล้วนะส่วนมากเป็น ปลาหมอบัตเตอร์นะครับกับตัว ปลากระมังนะ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับว่าวันนี้จะยังไงนะ แต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วสั่งกับข้าวกันก่อนนะครับเมื่อกี้ ไปนั่งดูต่อเลยครับว่าจะมีปลาอะไรเข้าอีกไหมลุย เมนูตอนเย็นนะครับ อะไรเนี่ย จิ้มจุ่ม ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
600ค่ะ
เท่าไหร่นะ
600 บาท
600 บาทนะครับ ได้อะไรบ้าง มี อ๋อนี่
เซตนี้
มีกุ้งปลาหมึกให้นะครับ แล้วก็มีหมู แล้วก็เบคอน ใช้เบคอนไหมเนี่ย แฮม
แฮม ยำต่างหาก
ยำต่างหากนะครับ มีหมูกระทะให้ด้วยนะ แล้วก็มีจิ้มจุ่มครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ว่าอยากกินอะไรนะครับ บรรยากาศตอนเย็นก็สวยนะครับตอนนี้ ฝนตกพรำๆ อันนี้ก็คือบริเวณแพของเรานะครับ แพกอดอุ่นรีสอร์ทนะครับ กาญจนบุรี ยามค่ำคืนสวยมากครับ อันนี้ก็คือห้องนอนนะ กิจกรรมก็มีล่องแพนะ แต่ว่าไม่ได้ไปนะครับ ตกปลาดีกว่า เป็นไงบ้างครับ รสชาติวันนี้
แซ่บ
แซ่บ มันเป็นรสน้ำอะไรต้มยำอ่ะ ไม่ใช่ มันเป็น
หนูก็ไม่แน่ใจอ่ะ
มันเหมือนต้มยำน้ำใส แต่ก็อร่อยอยู่นะ
จิ้มจุ่มอ่ะ
เออ
หิวด้วยแหละ
<laughs> ที่สำคัญคือหิวนี่แหละ เออ ปลาเออไม่สนใจแล้ว กินข้าวก่อนแล้ว ดีอ่ะ แต่บรรยากาศดีนะ แต่แมลงนี่เลย ปัญหาใหญ่ในการกิน น่ากินมาก
ฝนตกตก
ฝนก็ตก
ฝนตกตกแล้วกินจิ้มจุ่ม
ร้อนๆ มันอร่อยตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปตกปลาต่อครับแล้วนะ กินก่อนหิว ไป กินข้าวกันดีกว่าครับ ลุย ช่วงเพอครับ ได้กดมาตัวหนึ่ง ตีไส้เดือนไว้นะอันนี้ อีกหนึ่งแต้มครับปรากฏ
ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะ เงียบ น้ำขึ้นเยอะมากตอนนี้ ปลาไม่เข้าเหยื่อเลย ใส่จะได้เวลานอนพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันใหม่ อีกสัก15 นาที เตรียมตัวนอน ไปตามลุ้นกันต่อนะเผื่อมีตัว สวัสดีตอนเช้าครับนะ เช้านี้น้ำลง น้ำไหลไม่ค่อยแรงครับไม่รู้ยังไง ไปลุยต่อครับเวลาเหลือน้อย ไปเอาเลยดีกว่าครับ จัดไป มันหมูครับนะ ลุยต่อมันหมู เรียบร้อยลุย
อุ๊ยอุ๊ย เมื่อกี้เจอฟองแวบๆอยู่อะใต้นั้น
ยากมาก
นี่สี่ตัวเนี่ย มันอยู่ ลายตัวนี้ แต่มันหนีเหยื่อหนูหมดเลย โอ้ยจะ เฮ้
เรียบร้อยโอ้
ย
ย
มันไม่กินเหยื่อหนูมั่งเลย
ต้องใจเย็น
มีหมอบัตเตอร์ตรงนั้นตัวนึง
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับนะ ไปเดี๋ยวมาดูผลงานรวมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ได้เท่าไหร่นะ ตั้งใจตกนิดหน่อยเน้นกินนะวันนี้พักผ่อน มาดูกันครับ มีปลาหมอบัตเตอร์นะครับ แล้วก็มีพวกปลาเก็ด2ตัวนะ พอแล้ววันนี้ จบภารกิจพักผ่อนวันหยุด ถ้าเดี๋ยวว่างๆถ้าไปที่ไหนเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับนะ สถานที่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ เป็นการพักผ่อนนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไป เตรียมตัวนะ สวัสดีครับ ปิดคลิป เจอกันทริปหน้าครับ